เหมาะมากสำหรับใครที่มีลูกหรือบุตรหลานนะคะ ที่เรียนบริเวณแม่เหียะนะคะ และตรงนี้นะคะ เป็นทำเลธุรกิจค่ะในอนาคตนะคะ ก็จะมีแต่ ที่ดินราคา สูงขึ้นเรื่อยๆไป สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจนนี่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเจนนี่จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาชมคอนโดนะคะในโครงการซิลินเลคค่ะ ชื่อว่า North 3 Condo ค่ะ ห้องนี้นะคะอยู่ชั้น 7 ค่ะ เจ้าของเขานะคะปล่อยเช่าค่ะ ห้องนี้จะทำเป็นห้อง compound นะคะ พิเศษมากๆก็คือ เขาจะทำห้องติดกันนะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ห้องนอนค่ะ แบ่งเป็น 2 ห้องนอนผู้ใหญ่แล้วก็ 1 ห้องนอนเด็กนะคะ แล้วก็2ห้องน้ำค่ะ คอนโดนี้นะคะ location นะคะอยู่ที่แม่เหียะค่ะอำเภอหางดงค่ะ เหมาะมากสำหรับใครที่มีลูกหรือบุตรหลานนะคะ ที่เรียนบริเวณแม่เหียะนะคะ เพราะว่าแถวเนี้ยใกล้กับโรงเรียนนานาชาติมากมายค่ะ เช่น โรงเรียนนานาชาติลานนา สารศาสตร์ ABA แล้วก็มีอเมริกันแปซิฟิกด้วยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะยังใกล้กับตลาดสดแม่เหียะบิ๊กซีแล้วก็เดินทางไปสนามบินแอร์พอร์ตหรือว่าโรบินสันค่ะ เพียงแค่ 10-15 นาทีเท่านั้นค่ะ เข้าเมืองก็สะดวกค่ะ เพราะว่ารถไม่ติดค่ะ ถ้าไปเส้นคันคลองก็สามารถไปนิมมานมอชอได้อย่างสะดวกมากมายเลยค่ะ เจนนี่เข้ามาปุ๊บนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะก็จะเป็น ตู้ใส่รองเท้าค่ะ ชั้นวางรองเท้าแล้วก็เป็นมิเตอร์ไฟนะคะ ภายในห้องนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นโซน living room นะคะ มีทีวี1เครื่องค่ะ จอใหญ่ค่ะของ Samsung ค่ะ พร้อมกับลำโพงนะคะ ตัวนี้ก็จะมี ภาพวาดให้ค่ะ สวยมากค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีโซฟาค่ะและโต๊ะกลางนะคะ โซฟานะคะนั่งได้ถึง 6 ที่นั่งค่ะ ภายในห้องนะคะกว้างขวางมากๆ แล้วก็ตรงข้ามเจนนี่เนี่ยจะเป็นระเบียงค่ะ ระเบียงนี้นะคะจะมีมาพร้อมเครื่องซักผ้าค่ะ เป็นวิวดอยพื้นที่สีเขียวค่ะ คืออยู่ตรงนี้ก็คือแสงเข้าแล้วก็โปร่งมากๆค่ะ ไม่อึดอัดเลยค่ะ พื้นที่ใช้สอยห้องก็เยอะค่ะ ห้องนี้นะคะจะมาพร้อมกับตู้เย็นค่ะ 2 ชั้นขนาดใหญ่นะคะของ Samsung ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นโซนครัวค่ะ โซนครัวนะคะจะมาพร้อมกับ ฮูดดูดควันเตาไฟฟ้าของเฮเฟเล่ค่ะ แล้วก็จะมาพร้อมกับเตาอบเหมือนกันค่ะ อันนี้คือเขาซื้อมาใส่เพิ่มให้นะคะ พิเศษมากๆค่ะ แล้วก็มีค่ะตู้ใส่ของค่ะ ชั้นวางของ มีเยอะมากค่ะ สามารถใส่ของได้อย่างจุใจเลยนะคะ มาพร้อมกับ เครื่องปิ้งขนมปังและ กาน้ำร้อนนะคะของทีฟาลค่ะ ตรงนี้นะคะเขายังมี เตาไมโครเวฟอีกหนึ่งเครื่องนะคะของซัมซุงค่ะ ห้องนี้นะคะเข้าออกได้2ทางค่ะ อันนี้คืออีกห้องหนึ่งเนาะ ก็จะมีชั้นวางรองเท้าเหมือนกันค่ะ และ คัทเอาท์ไฟค่ะ มากันที่ห้องนอนแรกนะคะ ห้องนอนแรกนะคะ อยู่ทางขวามือเนาะ ห้องนี้นะคะจะมาพร้อมกับเตียงขนาด 6 ฟุตค่ะ แล้วก็มีแอร์1เครื่องนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ ห้องน้ำนะคะจะแยกโซนเปียกโซนแห้งค่ะ ใช้โถสุขภัณฑ์กับเครื่องสุขภัณฑ์ของ American Standard อย่างครบชุดนะคะ มาพร้อมกับเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยค่ะ พอออกมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะอาหารนะคะ ตรงข้างต้นเนี่ยก็คือสามารถนั่งได้2ที่นั่งนะคะ แต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ย ตรงนี้เขาสามารถกางเป็นโต๊ะยาวได้ด้วยค่ะ แต่ว่าเจนนี่ขอไม่กางให้ดูนะคะ เพราะว่าเขาจัดไว้อย่างเป็นระเบียบอยู่แล้ว ตรงนี้นะคะยังมี ลิ้นชักค่ะ สามารถนำช้อนส้อมมาใส่หรือว่าใส่อะไรของแบบตามอเนกประสงค์ของท่านผู้ชมได้เลยนะคะ ระเบียงค่ะ ระเบียงเล็กอันแรกนะคะ ตรงนี้ค่ะ จะเห็นวิวภูเขานะคะ แล้วก็ทุ่งนาค่ะ พื้นที่สีเขียวสบายตามากค่ะ ต่อไปนะคะเจนนี่จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาชม ห้องนอนที่2กันค่ะ เป็นห้องนอนใหญ่เช่นกันค่ะ ห้องนอนนี้นะคะ เป็นเตียงขนาด6ฟุตเช่นเดียวกับห้องแรกเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้นะคะจะมาพร้อมกับ ตู้เสื้อผ้านะคะ อันนี้เป็นช่องสามารถพับผ้าใส่ได้ค่ะ และตรงนี้ก็เป็นตู้ใหญ่ค่ะ โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ เป็นโต๊ะเครื่องแป้ง สามารถใส่ของ สามารถวางเครื่องสำอางได้พื้นที่เยอะพอสมควรเลยค่ะ ตอบโจทย์ผู้หญิงอย่างเรามากค่ะ ตรงนี้นะคะสามารถทำเป็นชั้นวางทีวีได้ค่ะ ห้องนี้นะคะ จะมาพร้อมกับระเบียงเช่นกันค่ะ ระเบียงห้องนี้นะคะ จะหันหน้าไปทางวิวดอยสุเทพค่ะ พร้อมด้วยพื้นที่สีเขียวแล้วก็เห็นแม่น้ำค่ะ ร่มรื่นมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เจนนี่จะพามาชมห้องนอนสุดท้ายกันค่ะ ห้องนี้สามารถทำเป็นห้องนอนเด็กก็ได้ เผื่อสำหรับท่านไหนที่มีลูกหรือว่ามีบุตรหลานนะคะ สามารถให้เขามาอยู่ในห้องนี้ได้นะคะ ห้องนี้นะคะเป็นเตียงขนาดเล็กนะคะ มาพร้อมกับตู้เสื้อผ้าและแอร์อีก1ตัวค่ะ ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำตรงนี้เป็นห้องน้ำแชร์นะคะของ2ห้องนอนแล้วก็โซนห้องนั่งเล่นค่ะ ห้องนี้ก็เป็น ห้องนอนพร้อมห้องอาบน้ำเช่นกันค่ะ ใช้เครื่องสุขภัณฑ์กับโถสุขภัณฑ์ของ American Standard นะคะ มาพร้อมกับเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะของ Mex ให้ค่ะ ภายในห้องเขาจะแยกโซนเปียกโซนแห้งมีบานเลื่อนกั้นให้อย่างดีเลยค่ะ และตรงนี้นะคะ เป็นทำเลธุรกิจค่ะในอนาคตนะคะ ก็จะมีแต่ที่ดินราคา สูงขึ้นเรื่อยๆสำหรับใครที่สนใจเช่าห้องนี้นะคะ ราคาเช่านะคะอยู่ที่เดือนละ 30,000 บาทเท่านั้นค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเจนนี่มาได้ที่คอนแทคข้างล่างนี้เลย แล้วสำหรับคลิปหน้านะคะเจนนี่จะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปชมคอนโดหรือว่าบ้านที่ไหนฝากกดติดตามกดไลค์ Subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เจนนี่ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ